เต็มจอเลยคุณหมอ เต็มจอเลย
คุณหมอจ๊ะคุณหมอคะ ไอ้ตาลกดไอ้ตาลกดนายก
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน วันนี้ทุกท่านคงทราบดีว่ามีการประชุมสบคใหญ่นะครับอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นสำคัญก็คือจากการที่ผมประกาศไปว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ผมได้กำหนดให้เป็นวันเริ่มเปิดประเทศนะครับโดยมีชาวต่างชาติและชาวไทย ที่เดินทางมาทางอากาศ จาก สี่สิบหก ประเทศในชั้นแรกนี้ สามารถเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีมาตรการหลายๆมาตรการอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของความร่วมมือที่ผมต้องการจะได้รับจากพี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับสถานประกอบการสมาคมต่างๆก็มีอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะครับข้อหนึ่งทุกคนทุกส่วนทุกสมาคม ต้องช่วยกันระมัดระวังอย่างเต็มที่ แล้วใช้มาตรการด้านสาธารณสุขที่กำหนดออกไปแล้วอย่างเต็มที่ ข้อสำคัญทุกคนต้องมีวินัยในตัวเองนะครับในการที่จะไม่เป็น ผู้แพร่เชื้อการระบาดออกไปอีกนะครับ ข้อที่สอง ตามที่มีคำถามในเรื่องของมาตรการเดินทางเข้าทางเส้นทางอื่น ผมคงต้อง กำหนดมาตรการตรงนี้ไว้ก่อนนะครับทางบกและทางน้ำนะครับยังคงต้องมีการกักตัวอยู่เช่นเดิมนะ เจ้าที่ก็ต้องปฏิบัติอย่างเข้มแข็งอย่างเช่นทุกวันนี้มีการจับกุมมีการ กักตัวผู้ที่เล็ดลอบลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนนะครับอย่างเต็มที่ ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ในส่วนของการค้าขายตามแนวชายแดน กับการเปิดจุดค้าขายตามแนวชายแดนผมให้นโยบายไปกับกระทรวงมหาดไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งมีอำนาจในการเปิดจุด ผ่อนปรนพวกนี้เพื่อมีการซื้อขายสินค้านะครับก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องของมติใน ในส่วนของอาเซียนด้วยนะครับโดยเฉพาะประเทศรอบบ้าน ผมก็ตัดสินใจว่าจะทยอยเปิดให้ แต่ทั้งนี้จะต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย นะครับไม่มีการเอา พ่อค้าแม่ค้าหรือลูกค้า มาเผชิญหน้ากันอยู่ในตลาดหรือในช่องทางที่กำหนดนั้น จะต้องมีพื้นที่ว่างตรงกลางนะครับและคนส่งสินค้ามา ในแต่ละฝั่ง แล้วจึงมีมาตรการในการส่งสินค้าระหว่างกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อติดกันนะครับอันนี้ก็ขอให้เจ้าที่รับทราบด้วยนะครับ สาม บุคลากรทางการแพทย์ เราทราบดีอยู่แล้วว่าที่ผ่านมามีสถานการณ์การแพร่ระบาด มาหลายระลอกแล้ว เราก็มีแผนเผชิญเหตุ มีแผนเตรียมการให้พร้อมในเรื่องการดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามพื้นที่ควบคุมตัวกักตัวต่างๆเหล่านี้ต้องมีความพร้อมเช่นเดิมนะครับเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะมีความ รุนแรงเกิดขึ้น ผมได้สั่งการในเรื่องของยา เราได้มีการเร่งรัดสั่งจองยาโมนูพิราเวียไปแล้วนะครับ ที่เราจำเป็นต้องเร่งสั่งการไปก่อน นะก็เพื่อไม่ให้ประเทศไทยนั้นตกไปอยู่ท้ายแถว ในการจะใช้ยาที่ผลิตมาใหม่ แล้ววันนี้ผมก็ขอความร่วมมือจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศ กลุ่มอาเซียนบวกสามแล้วก็ เอเชียใต้ เข้ามาร่วมมือกันด้วยเพราะหลายประเทศก็ร่วมกันผลิตยาใหม่ๆขึ้นมาซึ่งไทยเอง ก็กำลังวิจัยยาประเภทนี้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับขอความมือร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราก็จองไว้ก่อนนะครับตามความจำเป็น รวบ รวมทั้งควบคู่กับการจัดหายาฟาวิฟิลาเวียให้เพียงพอ และผมก็ได้สั่งการให้ได้มีการเร่งรัดพัฒนาสารสกัด จากสมุนไพรไทย นะนอกจากฟ้าทะลายโจรแล้วอื่นๆมีอีกหรือไม่ นะครับในการที่จะเพิ่มการดูแลรักษาในชั้นต้นได้นะครับเพราะว่าประชาชนนั้นมีเป็นจำนวนมากที่เขาได้มีการ หามาใช้เองแต่ต้องทำให้ปลอดภัยนะครับ เรื่องที่สี่ ในเมื่อเราประกาศให้ทั่วโลกรู้ถึงการเปิดประเทศไปแล้วนั้น ก็ขอให้ทำเข้าใจว่าก็คงไม่ใช่ นักท่องเที่ยวจะเข้ามาทันทีเป็นเวลา สั้นๆมากๆนะครับ จากการเปิด โควิดเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ผ่านมา ก็มีคนเข้ามาประมาณสักสี่หมื่นกว่าคนนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมานะวันนี้ก็ขยายไป plus ในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่ดีนะครับ เราจำเป็นต้องประกาศให้ทั่วโลกรู้ นะหลายประเทศก็กำลังดำเนินการตามเราอยู่ หลายประเทศก็ทำ sandbox เหมือนเราอยู่ในขณะนี้จากข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับในการประชุม เพราะการที่เข้ามานั้นคงไม่ใช่การที่เราประกาศแล้วเขาจะมาได้เลย แต่ละประเทศ ก็ต้องประเมิน วางแผน ในการที่อนุญาตให้คนของเขาออกมานอกประเทศเหมือนกัน แล้วก็ต้องศึกษามาตรการที่เราวางไว้ว่าเขาสามารถปฏิบัติได้ด้วยหรือไม่ นะครับ การประกาศของเราล่วงหน้านั้น มีประโยชน์อย่างไร ก็มีประโยชน์เพื่อจะทำให้ประเทศต่างเหล่านั้นรวมถึงนักท่องเที่ยว ได้มีการวางแผน มีการเตรียมการ ก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแรกๆที่เขาจะพิจารณานะครับ โดยเฉพาะในช่วงการเดินทางใน ช่วงปลายปีนี้คือช่วงไฮซีซั่นของเราที่จะมาถึงนี้นะครับ เราก็คาดหวังอย่างนั้น อันนี้เป็นการแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองของผมออกไปนะครับ ในเรื่องการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและปลอดภัย เรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งก็อยากขอร้องกันสำหรับผู้ที่เห็นต่าง หรือผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็น นะหรือการสร้างความรุนแรงบนท้องถนน นี่ขอความร่วมมือเถอะครับ นะอย่าสร้างภาพความเสียหายต่อประเทศของเราในช่วงนี้เลยนะครับ เพราะจะทำให้ประชาชนคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาลำบากไปด้วย นักท่องเที่ยวเขาจะกังวลไม่กล้ามานะครับ ภาพเหล่านี้ มันออกไปต่างประเทศด้วยทุกครั้งนะครับ ก็ขอระวังอย่างที่สุดนะครับ วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดอยู่ที่รัฐบาลคิดอยู่ ก็คือการทำให้พี่น้องประชาชนของเรานั้นสามารถทำมาหากินได้อย่างเป็นปกติ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟ นะครับ ตลอดจนห่วงโซ่ต่างๆที่เป็นวัตถุดิบ นะ เช่นอาหารผักหญ้า เครื่องดื่มอาหารเหล่านี้เขาจะได้มีการประกอบกิจการ ในห่วงโซ่ของเขาเพื่อมา support ในเรื่องของการเปิดประเทศของเราตรงนี้ มันก็จะเพิ่มการจ้างงาน นะ เพิ่ม รายได้ให้กับกิจการทุกกิจการนะครับ เพราะมันตามไปด้วยทั้งหมดคงไม่ใช่เฉพาะสถานบริการอย่างเดียว เรื่องการขนส่งคมนาคม เรื่องการบิน เพราะเราก็ได้มีการวางแผนการเปิดเที่ยวบิน อีกหลายสิบประเทศนะครับ เมื่อมีความพร้อม ทั้งนี้ก็จะสอดคล้องกับแผนในเรื่องการฟื้นฟูการบินไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะกล่าวเรียนว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้คือหลักการ คือนโยบาย ซึ่งรัฐบาลก็จำเป็นต้องประกาศออกมาให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น มันมีรายละเอียดมากมายนะครับ มาตรการต่างๆในการเข้าประเทศแต่ละประเภทแต่ละชนิด แต่ละวิธีการ นะ การปรับพื้นที่สีต่างๆของแต่ละจังหวัด เราก็มีความห่วงกังวลกับสถานการณ์ที่แพร่ระบาดที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตมาแล้ว ก็ต้องนำมาพิจารณา อีกครั้งหนึ่งในการปรับสี นะครับเรื่องต่างๆในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งสบคก็จะไปนำไปพิจารณาหารืออีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดสูงในอดีตที่ผ่านมา จากกิจกรรมที่หลายกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนที่อยากจะมีส่วนร่วมตรงนี้ ก็ต้องร่วมมือกันลงทะเบียน ปรับเตรียมความพร้อม สถานที่ของท่านนะให้สามารถจะเดินหน้าไปได้ นะครับ แล้วก็ต้องร่วมรับผิดชอบไปกับเราด้วยกันด้วยนะครับ ซึ่ง เรื่องเหล่านี้จะได้ข้อสรุปโดยเร็วและทางสบค ก็จะให้ทางโฆษกแถลงให้ทราบต่อไปนะครับ วันนี้นายกก็พูดในเรื่องนโยบายพูดถึงหลักการกว้างๆนะครับนั่นคือการทำงานของนายกรัฐมนตรีในการที่จะเปิดประเทศ นะสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ทำให้คนไทยนั้น รอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในเรื่องอื่นมาตรการอื่นๆรัฐบาลก็ได้เติมไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เราก็คาดว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็จะได้รับจากมาตรการที่รัฐบาลออกไปทยอยออกไปตามลำดับนะครับผมกราบเรียนว่าเราถือว่า เราเป็นประเทศที่ดูแลประชาชนได้มากที่สุดในช่วงที่ผ่านมานี้ นะครับรองอยู่ไม่กี่ประเทศที่เขามีเงินเยอะๆนะ อันนี้ก็ขอกราบเรียนด้วยว่า เราไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะ เรื่องการแสดงต่างๆทุกคนก็ อาจจะ ให้ความสำคัญกับการข่าวการมาโชว์ของลิซ่าอะไรทำนองเนี่ย ก็ต้องเห็นใจนะเราพยายามติดต่อมาระยะเวลานานพอสมควรแล้วเขาก็ไปเคลียร์ เคลียร์ อะไรวันเวลา ของเขาของบริษัทเขาแต่มันก็เคลียร์ไม่ออกนะก็จำเป็น ที่ต้องเลื่อนออกไปมาไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ แต่ก็วันหน้าก็เขาคงมีโอกาสมาอีก วันนี้ผมให้แนวทางไปว่าให้มีการแสดง ของ คนต่างประเทศบ้างที่มาได้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็จะทั่วโลกมานะครับอันที่สองก็คือว่า ให้กกท กตท ไปหาการแสดงของ ที่เป็นวัฒนธรรมของเราอ่ะ ห้าภาคอ่ะนะ มีหลายกิจกรรมที่มาแสดงให้มันสลับกันไปกันมานะ เพื่อให้คนตื่นเต้นให้คนถ่ายรูปให้คนร่วมแสดงให้คนมีความ อะไรประทับใจในวัฒนธรรมของคนไทยวันนี้ โลกใบนี้นะ ถ้านายกฟังจากการ พูดคุยหรือการหารือกันในประชุมอาเซียนเนี่ยมันจะมีอำนาจอยู่สามอำนาจ อำนาจคือหนึ่งอำนาจทางด้านความมั่นคงศักยภาพด้านความมั่นคงนะก็รู้อยู่แล้ว หลายประเทศ ก็มีความเข้มแข็งในเรื่องของกองทัพ นะไม่ว่าจะทางบกทางน้ำทางอากาศใต้น้ำอะไรแล้วแต่ บางประเทศก็มีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ นะหรือบวกเรื่องของพลังอำนาจไปด้วย แต่เราในฐานะเราเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่โตมากนัก และเป็นประเทศที่มีความสามารถทางด้านการเกษตร และสำคัญที่สุด เรามีวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงาม ที่น่าชื่นชม ที่ต่างชาติเขาให้ความสนใจ อันนี้แหละครับมันจะเป็นโอกาสของประเทศไทย มันจะเป็นพลังอำนาจใหม่คือด้านวัฒนธรรม นะครับแล้วเรามีพร้อมอยู่ตรงนี้ นะจากสถิติที่เขาประเมินมาในประเทศไทยอยู่อันดับต้นของโลกในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีไทยอัตลักษณ์ความเป็นไทย อย่าทำลายกันเลยครับ ให้ทุกอย่าง สามารถดำเนินการได้เพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นอำนาจใหม่ ซึ่งเรา สามารถจะจะทำได้ เราต้องหยิบจับอะไรที่เรามีความสามารถมาแล้วพัฒนาต่อให้มันดีที่สุดไม่ใช่เลิกไม่ใช่ล้มไม่ใช่ไม่มีแล้วเราจะมีอะไรเหลืออยู่หรอครับ ถ้าเราไม่เข้มแข็งทาง ความมั่นคงทางทหารเอาละมันก็ไม่ได้ เศรษฐกิจเราก็พึ่งพึ่งพาเขา แต่เรื่องวัฒนธรรมประเพณี เป็นสิ่งที่เราขายได้ มีราคาได้ ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนต้องช่วยกันนะครับขอขอบคุณทุกท่าน การประชุมอาเซียนที่ผ่านมาในช่วงสามวันที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับผมได้มีโอกาสเสนอหลายโครงการด้วยกันเข้าไป ความร่วมมือความเชื่อมโยง ทั้งในเรื่องของดิจิทัลในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ร่วมกันในเรื่องการวิจัยพัฒนายาวัคซีนร่วมกัน ในเรื่องการ โดเนทวัคซีน นะเพื่อ ให้ทุกประเทศสามารถเข้าถึงวัคซีนนะครับซึ่งเราเองก็ก็มีนโยบายอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ฝากกราบเรียนไปด้วยว่ารัฐบาลทำอย่างยิ่งยวดในการที่ทำประเทศไทยนั้นเดินหน้าไปให้ได้ทำให้เกิดการพลิกโฉมประเทศไทยให้ได้ ทุกคนมีส่วนร่วมในการพลิกโฉมประเทศไทยของเราประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขาอ่อนไปเลย เยอะ ไม่หรอกมันนั่งทั้งวันมาสามวันแล้ว เพียได้อะเป็นนายกอ่ะ ท้อแท้ได้อ่ะ โมก็ไม่ได้ใช่ไหม ต้องใจดี ไม่มีไม่มีสบายใจ หน้าที่ของใครก็หน้าที่ของใครนะจ๊ะ ก็เป็นหน้าที่ของใครของใครก็ว่าไปนะจ๊ะ
ได้คุยกับลุงป้อมยังคะท่าน
คุยคุยคุยตลอดอ่ะ ก็คุยกัน ได้หมดแล้ว
ท่านขาตรงกลาง